สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ แล้วก็จะมาทำ quest ตอนนี้อยู่ที่เกาะนะคะ อยู่ที่บ้านหลังนี้เลยนะคะ วันนี้จะมาทำ quest นี่นะคะ โอเค ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราเข้าไปในบ้านก่อนนะขั้นตอนแรกก็คือให้เรามาที่เกาะนะคะ แป๊บหนึ่งนะ ขั้นตอนแรกให้เรามาที่เกาะนะคะ ขั้นตอนที่สองให้เรา กดไปที่รูปปั้นนะคะ ใช่หรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวแป๊บนึง ขั้นตอนที่สองนี่ให้เรากดไปที่รูปปั้นนะคะ กลับบ้าน ไปกดที่ตู้หนังสือนะคะ ชั้นหนังสือ กดอันนี้ โอเค ต่อไปนะคะก็ให้เราไป ต่อไปนะคะให้เรากดที่ตู้เย็นค่ะ ตู้เย็น ตู้เย็นอยู่ไหนอะ ตู้เย็น นี่ กดที่ตู้เย็นนะคะ อ้าว ผิด กดที่ตู้เย็นนะคะ ตู้เย็นอยู่ไหนวะ นี่นะคะตู้เย็น กดอันนี้ กดสคริปต์ โอเคค่ะ ต่อไปก็ให้เรา เขาบอกว่าให้เราไปเตะถังขยะเพื่อหาทองนะคะ โอเค เดี๋ยว เสียงอาจจะเบาหน่อยเนาะ เตะถังขยะค่ะ เตะไปจนกว่าจะผ่านอะมั้ง โอเค แล้วก็เก็บไหม ก็เก็บนะคะ เก็บทำความสะอาด นี่เราก็ได้ทองมาแล้ว โอเคค่ะ ต่อไปก็ให้เรากด เขาบอกว่าให้เราเนี่ยไปปลูกผักนะคะ ปลูกอะไรก็ได้ ทำหลายๆอย่างนะคะ ปลูกผักใช่ไหม ปลูก เราจะปลูก เป็นหอมแล้วกันนะ โอเค แล้วก็ทำอะไรต่อดี ดูทีวีดีกว่าเนาะ โอเค ดูทีวีกดอันนี้ ยังไม่ผ่านอีกเหรอ แป๊บแป๊บ โอเคค่ะ ก็ผ่านแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ ให้เราไปที่เกาะนะคะ แล้วก็ไปกดที่รูปปั้น นี่นะคะ ก็กดทุบ ทำไปเรื่อยๆค่ะ โอเค เอาแค่นี้ได้เนาะ ก็นี่ค่ะ เสร็จ quest นี้แล้วนะคะ ต่อไปเป็น quest อะไรนะ ทำคอกม้านะคะ เดี๋ยวก็ค่อยมาสอนเนาะ โอเค สำหรับนี่สวยมาก อ๋อ คอหาย ไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้เยอะๆนะคะ เดี๋ยวเราจะลงคลิปอีกนะ บ๊ายบาย